ก่อนที่เราจะเริ่มเล่น D and D Onslaught นะครับ เราจะต้องรู้จักการ์ดตัวละครก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดตัวละครที่เราจะใช้เล่นนะครับ หรือว่าเป็น Dial Card นะครับ ก็คือการ์ดหมุนได้นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการดูนะครับ อันแรกก็คือด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น faction หรือว่าเป็นกลุ่มที่เราเล่นนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะต้องแบ่งเป็น สอง กลุ่มแล้วก็สู้กันนะครับ โดยถ้าเป็นมังกรเนี่ยครับก็จะเป็น Zhentarim นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวพินนะครับ ก็จะเป็น Harper นะครับ ซึ่งจะมี faction เพิ่มมาอีกสาม faction ก็คืออ่า Red Wizard นะครับ Many Arrow แล้วก็ Sellsword นะครับสำหรับ Zhentarim แล้วก็ Harper ครับผมก็จะมีตัวกล่องเสริมออกมาด้วยเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้อันอันแรกนะครับก็คือ faction นะครับ อันที่สองนะครับก็คือชื่อตัวละครที่เราจะเล่นนะครับว่าอ่ะตัวนี้ชื่อตัวละครอะไรนะครับ เราก็ใช้ miniature ที่ตรงกับตัวละครนั้นๆนะครับสำหรับเราไม่รู้หรือบางทีเราจะเช็คครับดูด้านหลังได้เนี่ยครับจะมีชื่อตัวละครอยู่ซึ่งตรงกับตัวการ์ดตัวละครตัวนี้นะครับ โดยที่ว่าถ้าเราไม่ชอบ miniature ตัวนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยน miniature ตัวอื่นได้นะครับ โดย WizKids อะครับผมมีการประกาศอยู่ว่าการจะใช้ miniature proxy นะครับ หรือใช้ miniature ตัวอื่นเนี่ยจะต้องใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บ d and d Onslaught นะครับ แล้วเข้าไปที่ Resource นะครับ แล้วก็จะมี proxy ให้โหลดนะครับ ซึ่งตัว proxy เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Unpaint Prepaint หรือว่า Framework นะครับ ก็ไปดูกันว่าในแต่ละตัวครับ สามารถแทนตัวไหนได้บ้างนะครับ จุดต่อไปนะครับก็คืออาชีพนะครับ ก็คือเหมือนใน d&d ที่เป็นเกมเต็มเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวมีมีอาชีพอะไรนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ role นะครับ หรือว่าในส่วนของเรื่องอหน้าที่หรือตำแหน่งที่อยู่ในเกมนั้นๆนะครับ โดยที่ว่าจะมีทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันนะครับในการเล่น ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับ ว่าจะต้องอต้องทำหน้าที่หรือว่าเล่นในรูปแบบนั้นๆนะครับ โดยที่ว่าจะมีด้วยกัน หก แบบนะครับ แบบแรกที่เป็นโล่นะครับ ก็คือจะเป็นอ่า vanguard นะครับ ก็คือเป็นเหมือนตัวแท้งนะครับ เป็นคนที่คอยอ่าเข้าไปชนนะครับ แล้วก็อ่าป้องกันให้กับฝ่ายเพื่อนๆของเรานะครับ อันที่สอง role ที่สองนะครับ ก็จะเป็น healer นะครับ อันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือคอยเพิ่มเลือดให้เพื่อนๆนะครับ ในส่วนที่สามนะครับจะเป็น melee damage นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่คอยอ่าเรียกว่าถนัดในการโจมตีระยะประชิดนะครับ ใน role ที่สี่นะครับก็จะเป็น range damage นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ถนัดทางด้านการโจมตีระยะไกล Role ที่ ห้า จะเป็น Tactician นะครับผมก็คือเป็นตัวที่คอยสนับสนุนตัวละครอื่นหรือแม้แต่ในแผนที่ นะครับผมแล้วก็ role ที่หกนะครับจะเป็น Hybrid ก็คือว่ามีความหลากหลายทางด้านตำแหน่งในการเล่นนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่า status หรือความสามารถต่างๆนะครับ ที่เป็นตัวขวานนะครับผมก็จะเป็นอ่าการโจมตีระยะใกล้นะครับโดยที่ว่าจะใช้ standard action นะครับก็คือจะเป็นตัว S นะครับผม โอเคแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นอันที่สองนะครับจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับจะเป็นรูปธนูนะครับซึ่งบางตัวละครเองเนี่ยจะไม่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็น vanguard เขาก็เป็นพวกสายแท้งหรือสายที่ว่าเข้าไปตี คู่ต่อสู้ส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่มีท่าระยะไกล นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Critical นะครับเวลาเราทอยลูกเต๋าโจมตีเราได้ ยี่สิบ นะครับก็ถือว่าเป็นติด Critical นะครับก็จะได้ความสามารถเพิ่มเติม นะครับแล้วก็ในส่วนของล่างสุดนะครับจะเป็นเหมือนกับว่าความสามารถติดตัวนะครับก็คือจะเป็น Passive นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ action อะไรเลยก็คือมีเงื่อนไขตรงเมื่อไหร่ปุ๊บก็สามารถที่จะใช้ได้เลยทันทีนะครับบางตัวละครก็จะไม่มีนะครับอย่างตัวนี้เองก็ไม่มี นะครับ โอเคต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าพลังชีวิตนะครับผมเวลาเราเริ่มเล่นนะครับเราจะเซตที่ค่าพลังชีวิตที่สูงที่สุดนะครับอย่างนี้เราเป็นกะโหลกแล้วก็เป็นอันนี้ก็ได้เริ่มต้นที่สิบเอ็ดนะครับเวลาเราถูกโจมตีเนี่ยเลือดก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับเลือดก็คือตรงหัวใจตรงนี้ครับถ้าเลือดเหลือศูนย์เมื่อไหร่คือตาย นะครับพอตายปุ๊บของก็จะ drop นะครับถ้าเรามีของอยู่ที่ตัว นะครับ โอเคก็อันนี้ตัวนี้จะมีพลังชีวิตสิบเอ็ดนะครับตรงนี้จะเป็นค่า speed หรือ move นะครับก็คือว่าตัวนี้สามารถเดินได้ห้าช่อง นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นพลังป้องกันนะครับถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามมีพลังโจมตีที่สูงกว่าพลังป้องกันก็จะโจมตีเข้านะครับอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเรา โดนตีไปเรื่อยๆครับเลือดลดไปเรื่อยๆอ่าพวก speed หรือพวกอ่าพลังป้องกันเนี่ยก็จะลดลงด้วยเหมือนกันนะครับนี่ ตรงเนี้ยเรียกว่าเป็น Armor Class นะครับก็ชื่อเดียวกับ ใน d&d เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นค่าประสบการณ์นะครับอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขในการทำประสบการณ์อยู่เหมือนกันนะครับจะเริ่มต้นที่ศูนย์ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นบอกอ่าโบนัสนะครับผมก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ตามเงื่อนไขตรงนี้ครับเราก็จะได้ ค่าประสบการณ์เพิ่มหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเราโจมตีฝ่ายตรงข้ามเข้าหรือว่า monster เข้านะครับเราก็จะได้ประสบการณ์อีกหนึ่งเหมือนกันนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆครับจนครบห้านะครับ เลเวลก็จะ up พอเป็น level up ปุ๊บตรงเนี้ย มันก็จะมีตัวอ่า up skill ได้นะครับความสามารถอันนี้ครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ นะครับก็จะมีอยู่สอง skill นะครับหลังจาก level up ปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกใช้อ่าเราเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับ สมมติ up ครั้งครั้งต่อไปนะครับครั้งที่สองเราก็จะเลือกได้หนึ่งอย่างอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเพิ่มความสามารถอะไรให้กับตัวละครนี้นะครับในการเล่น นี่เดี๋ยวรายละเอียดไว้ว่ากันนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนอสองช่องนี้นะครับ จะเป็นความสามารถนะครับหรือ ability นะครับ โดยที่ว่าจะเห็นได้ว่าตรงตรงข้างล่างเนี่ยก็จะมีที่หมุนอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น cooldown dial นะครับ ก็คือว่าหลังจากใช้ท่านี้นะครับ ก็ต้องหมุนเป็นสามนะครับ วิธีการใช้ครับ โดยปกติเวลาเราเริ่มเล่นเนี่ย มันจะเริ่มที่เป็นเครื่องหมายถูกก่อน แปลว่าถ้าพวกนี้เราพร้อมที่จะใช้งานแล้ว ถ้าเราใช้ท่านี้เมื่อไหร่ปุ๊บ จะต้องหมุนไปอ่าสามนะครับ ก็คือ สาม หมุนไปนะครับ แล้วก็พอจบ turn นะครับ มันก็จะค่อยๆ cooldown นะครับ หมายความว่าเนี่ยต้องสาม turn เนี่ยถึงว่าถึงจะใช้ท่านี้ได้นะครับ หรือบางทีเนี่ยจะมีบางตัวเนี่ยที่สามารถลดความสามารถตรงนี้ได้เหมือนกัน ลด cooldown ได้นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าใช้ก็ต้องอ่า อันนี้จะบอกเลยครับผมว่าถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยแปลว่าจะใช้อีกไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขว่าอ่าจะทำยังไง ตรงนี้ถึงจะกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ เพราะโดยปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็น ตัวเลขนะครับ ก็สามารถที่จะลดลงได้เรื่อยๆ ตาม turn ที่เราจบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้แปลว่าอดเลยนะครับ ใช้ได้ครั้งเดียว นะครับ แต่ก็จะมีความสามารถที่สามารถที่จะปรับและให้มันใช้ได้อีกนะครับ ก็ต้องมานั่งดูกัน นะครับผม แล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือขวามือตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น reaction นะครับผม ก็คือเหมือนกับว่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นความสามารถที่เกิดช่วง phase ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เหมือนกัน อ่า เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ถ้าสมมติว่ามีเงื่อนไขตรงนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ เนี่ย ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราถูกโจมตีในระยะไกลที่ไม่ใช่เป็นรูปแบบที่เป็นการโจมตีหมู่ครับ ก็คือเป็นโคลน นะครับ หรือว่าเป็นกรวยนะครับ หรือว่าการโจมตีที่เป็นพื้นที่นะครับ อันนี้หรือไม่หรือไม่ใช่ critical เนี่ยครับผม ก็สามารถเปลี่ยนจากไอ้ที่เขาตีเราเข้าเนี่ย ก็คือเป็นไม่เข้าเลย แต่ว่าถ้ามุดเราใช้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องหมุนไปเป็นห้าเลยนะครับ ก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียว และที่เหลือก็ต้องมานั่งรอ cooldown ถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่ายอดนิยมเลย เดี๋ยวหาก่อน เพราะว่าอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า basic ของ dnd เลยครับ Opportunity Attack นะครับ อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือว่าถ้าสมมติว่า คู่ต่อสู้นะครับที่อยู่ใกล้ใกล้ตัวเราเนี่ยครับผมมีการเคลื่อนที่แล้วก็ หลังจากที่เขาเคลื่อนที่แล้วครับ จากที่เป็นระยะประชิดเนี่ยกลายเป็นว่าถอยห่างจากระยะประชิดเนี่ยเราก็สามารถโจมตีได้หนึ่งครั้ง นะครับ ซึ่งวิธีการโจมตีครับก็จะ ทอยเต๋าแค่หนึ่งลูกนะครับ โดยเกมนี้โดยปกติเวลาทอยครับจะทอยสองลูก แล้วก็เลือกลูกที่มีแต้มสูงที่สุดนะครับ เอามาบวกกับ ค่าตรงนี้ครับ ค่า to hit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวอธิบายความสามารถแต่ละอันให้ดูก่อน เบื้องต้น หนึ่ง ใบนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยแยกดูในแต่ละใบอีกทีหนึ่งในตอนต่อไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Maple นะครับผม การโจมตีก็คือโจมตีระยะใกล้นะครับ จะต้องใช้ Standard Action นะครับ จะมีเห็นอยู่ครับผมว่ามีตัว S มีตัว B นะครับ มีตัว M ซึ่งเราต้องดูในตัว Player Card ตรงนี้ครับ Activity อ่า Activate Character นะครับผม เนี่ยเขาจะบอกอยู่ว่าในหนึ่ง turn นะครับของแต่ละตัวละครนะครับ แต่ละตัวละครเลยนะครับ เพราะว่าในเกมนี้วิธีการเล่นเนี่ย แต่ละคนนะครับจะ control ตัวละครทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เหนื่อยพอสมควรนะครับ หมายความว่าเล่นกันคนละ ห้า ตัวโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็คือคนละ ห้า รวมกันก็ สิบ ตัวนะครับ ซึ่งปกติเวลาเราเล่น dnd จริงๆครับ ก็ หนึ่ง คนก็ control แค่ตัวเดียว แต่เนี้ย control ถึง ห้า ตัวเลยนะครับอ่ะมาดูกันในแต่ละ activation ที่สามารถเล่นได้นะครับ ก็สามารถอ่าใช้ action พวกนี้ได้ทั้งหมดเลย โดยที่ว่าใช้ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับต่อ turn นะครับ อย่างถ้าเป็น S เนี่ยครับก็คือใช้ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ standard action หรือ M คือ move นะครับก็คือใช้ได้ หนึ่ง action bonus นะครับใช้ได้ หนึ่ง action นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็น free action นะครับที่เป็นตัว F เนี่ยก็จะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ standard action ตรงนี้ครับกรณีที่เราแบบไม่ได้ใช้โจมตีใช่ไหมครับ เราก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้ ก็คือว่าแทนที่เราจะเดินได้แค่ หนึ่ง ครั้งอะครับ เราก็บอกว่า standard action ขอเปลี่ยนเป็นเดินแทน เราจะเดินได้ สอง ครั้งนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น bonus action ก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากจบ turn ของตัวละครนั้นๆนะครับ ก็จะ remove พวก condition ต่างๆนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมี S M B F นะครับ ก็เรามาดูตรงนี้นะครับตัวอย่าง อันนี้ก็คือว่าการโจมตีก็คือว่าเป็น S นะครับ ก็คือใช้ standard action หมายความว่าถ้าเราใช้ตรงนี้เนี่ยถามว่ายังใช้ท่านี้ได้อยู่หรือเปล่า ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น B เป็น bonus action ฉะนั้นใช้ได้ สอง ท่าเลย แต่บางตัวนะครับ อย่างเช่นตัวละครนี้นะครับ อย่างเช่นการโจมตีระยะใกล้ใช้ standard เหมือนกัน การโจมตีระยะไกลใช้ S เหมือนกัน แปลว่าถ้าตีแล้วเนี่ยเราจะตีอีกไม่ได้นะครับ ใน turn นั้นเนี่ยจะตีได้แค่ครั้งเดียว แต่ตัวนี้จะตีได้ สอง ครั้งนะครับ เพราะว่าใช้ หนึ่ง S ใช้ หนึ่ง B นะครับ ก็คือไม่ทับซ้อนกันนะครับ หรือถ้าเราใช้ข้างล่างนะครับ เราใช้ S ไปแล้วเนี่ย หมายความว่าถ้าเราใช้ท่านี้แล้วเนี่ย ท่าข้างบนจะใช้อีกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น S เหมือนกัน อย่าลืมว่าในหนึ่ง หนึ่งตาของตัวละครนั้นๆนะครับ จะใช้ได้แค่ หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือว่าอ่ะใช้ S ส่วนตัวนี้ก็คือถ้าจะใช้ท่านี้นะครับ จะต้องใช้ทั้ง standard action แล้วก็ move action หมายความว่าถ้าเราใช้ท่านี้แล้วเนี่ย เราจะเดินไม่ได้นะครับลำดับก่อนหลังจะไม่มีกำหนดนะครับ ว่าจะเดินก่อนตีหรือตีก่อนเดินทำได้หมดนะครับ สัญลักษณ์ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าอ่าอันนี้นะครับ ต่อจากอ่า activation นะครับ หรือ action ที่ว่าต้องใช้ครับเป็นอะไรบ้างต่อไปเป็นรูปหมัดอย่างเงี้ยครับการเป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับ ถ้าเป็นรูปเวทนะครับ จะเป็นการโจมตีทางเวทอ่าเป็นรูปไฟสิ การโจมตีทางอ่าเป็นการโจมตีแบบเวทนะครับ arcane นะครับนี่แล้วก็ถ้าเป็นวิ่ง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 มีไหมวิ่งวิ่งอ่าวิ่งวิ่งอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบที่ว่าใช้เป็นเหมือนกับว่าพรของพระเจ้าหรืออะไรพวกนี้ครับผมก็จะคล้ายๆอ่า D&D ที่เป็นเกมใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นวงกลมสองอันก็คือเป้าหมายนะครับ วิธีการอ่านก็คือว่าเป้าหมาย หนึ่ง ตัวที่อยู่ในระยะหนึ่งนะครับบวกหก to hit นะครับ แล้วก็อ่าที่เป็นเลือดก็คือว่า damage ที่ทำได้นะครับก็คือหนึ่งนะครับผมอย่างกรณีนี้ก็คือว่าอ่าถ้าเราเลือกการโจมตีนะครับ เราจะต้องเสีย standard action หนึ่งนะครับ ก็คือใช้ได้ครั้งเดียวก็จบแล้วนะครับผมแล้วก็ความสามารถก็คือว่า เลือกเป้าหมาย หนึ่ง ตัวที่อยู่ในระยะหนึ่งนะครับ บวกหก to hit แล้วก็ถ้า hit นะครับ ก็คือจะ deal damage อ่าเป้าหมายนะครับได้หนึ่งนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยถ้า แปด ก็จะเหลือ เจ็ด เป็นต้นนะครับ วิธีการทอยเต๋านะครับ ก็คือทอย สอง ลูกนะครับ แล้วก็ดูหน้าเต๋าว่าเป็นเลขเท่าไหร่ เลือกเลขสูงที่สุดนะครับ เอามาบวกกับตรงนี้ครับ to hit อย่างเช่นถ้าเราทอยได้ ห้า เราบวกอีก หก ตรงนี้เป็น สิบเอ็ด นะครับ ถ้าสมมติว่าเราตีตีกับตัวนี้นะครับ สมมตินะฮะ ก็คือเป็น สิบสาม ก็จะตีไม่เข้านะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าโอเคอ๋อไม่มี อันนี้ตายไปแล้ว โอเค ก็ต้องอ่าทอยที่มันมีค่าสูงกว่าครับ ถึงจะเข้านะครับผม แล้วก็เขาบอกอีกว่าถ้าสมมติว่าโจมตีเข้านะครับ ก็จะติด slow ด้วย ก็คือจากเดิมเนี่ยครับผม ความสามารถ slow ก็คือว่าอ่าปกติครับ เวลาตัวละครเนี่ยจะเดินเท่าไหร่เนี่ยให้ดูที่ช่องนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าติด status slow นะครับ ก็จะเดินได้แค่ สอง เท่านั้นนะครับ อย่างอันนี้นะครับใช้ bonus action นะครับ เป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับอ่าเป้าหมายนะครับหนึ่งหนึ่งเป้าหมายอ่าศัตรูหนึ่งเป้าหมายในระยะ สองถึงสาม ช่องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันไกลกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ บวกสี่ to hit นะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยก็ทำ damage หนึ่งนะครับ แต่ถ้าทอย ยี่สิบ ด้วยเนี่ย ก็คือจากเดิมเนี่ย อย่างเช่น เราโจมตีอ่าท่าไหนก็ได้ เพราะว่านี้มันเวลาเราโจมตีเข้าครับมันมันจะได้แค่หนึ่ง damage ใช่ไหมครับ อันนี้จะบวกอีกหนึ่ง damage กลายเป็นสอง damage นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขยับตัวได้อีกด้วยนะครับ คือจากเดิมเนี่ยเราเดินได้แค่หนึ่งครั้งใช่ไหมครับ เราก็จะเดินฟรีอีกหนึ่งครั้งจากความสามารถที่เป็น critical นะครับ หรือว่า passive skill นะครับ ก็คืออย่างอันนี้ก็คือว่าคู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถโจมตีแบบกายภาพได้นะครับ หลังจากที่ตัวละครตัวนี้เดินเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ความสามารถก็จะดีมากนะครับผม แล้วก็โบนัสประสบการณ์นะครับ ก็คืออันนี้เขาจะบอกอยู่ว่าได้หนึ่งประสบการณ์หลังจากที่เราใช้ความสามารถที่มีการหมุน dial เนี่ยครับผม ก็คือถ้าเราหมุนปุ๊บหนึ่งที ปึ้งใช้งานเราก็จะได้จะได้หนึ่งเลเวลนะครับ หรือว่าเราใช้ตัว reaction skill นะครับ อ่าฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาระยะไกลนะครับปุ๊บอ่าเราบอกเฮ้ย ผมใช้ skill เนี้ย อ่าเราก็หมุนไปเราก็ไม่โดน damage ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะอ่าได้เพิ่มอีกนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนกัน S แปลว่าใช้แล้วใช้ท่าบนไม่ได้นะครับการเพราะเป็น S นะครับ ก็อันนี้เป็นการโจมตีทางกายภาพถ้าใช้ก็ต้องหมุนสามนะครับ ก็อันนี้เขาจะบอกว่า ให้โจมตีนะครับ ระยะใกล้นะครับ ก็คือ damage ตัวเนี้ย ก็คือตีทุกตัวเลยที่อยู่ในในรอบตัวนะครับผม แล้วก็ในแต่ละตัวเนี่ย เป้าหมายนะครับ แต่ละตัวก็คือจะคิดการโจมตีแยกกันนะครับ ก็คือเราไม่ได้ทอยเต๋าแล้วมาแชร์กันหมดนะครับ ก็คือมีมีสามตัวก็ทอยสามครั้งนะครับผมแล้วก็คิดเป็นแต่ละครั้ง นะครับ หรือว่าในส่วนของตัว stun นะครับ ก็คือใช้ทั้ง standard action แล้วก็ move action ฉะนั้นถ้าเราใช้ท่านี้เนี่ย เวลาถึงตาตัวละครตัวละครตัวนี้เล่นนะครับผมก็จะทำได้แค่ bonus action กับ free action ที่เหลืออยู่ นะครับ อันนี้ก็คือบอกว่า เป้าหมาย คู่ต่อสู้เดี๋ยวนะคู่ต่อเป้าหมายที่เป็นคู่ต่อสู้ หนึ่ง ตัวในระยะ หนึ่ง นะครับ ก็คืออันนี้ระยะประชิดนะครับผมบวกหก to hit นะครับ ก็ทอยไป แล้วก็อันนี้จะได้สอง damage จากปกตินี้หนึ่ง damage ครับ อันนี้ได้สอง damage นะครับ แล้วก็ติดสถานะ stun ด้วย stun ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ ถ้าเป็น stun ปุ๊บเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็จะจบ turn เขาไปฟรีๆเลย นะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับก็คืออธิบายไปแล้วเนาะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามโจมตีมานะครับ ถ้าเป็นระยะไกลแล้วไม่ใช่เป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับ หรือเป็นการโจมตีที่เป็นพื้นที่นะครับ หรือ critical เนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนจากที่โจมตีโดนเป็น miss ได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ วิธีการดูการ์ดตัวละครนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปก็จะเป็น อ่าน ability ของตัวละครแต่ละตัวให้รับทราบกันก่อนนะครับ จะได้ทราบพื้นฐานก่อนที่เราจะมาเล่นกันนะครับผม